นาทีลงทุน สนับสนุนโดย ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เราพัฒนาตลาดทุนเพื่อทุกคน
เอ็กโก กรุ๊ป เราไม่หยุดนิ่งที่จะร่วมสร้างพลังงานเพื่อชีวิต
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนนักลงทุนทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ Investment Minute นาทีลงทุนครับ วันนี้เจอกันวันศุกร์ 29 พฤศจิกายน 2567 นะครับ อยู่กับเราสองคน
ค่ะ
ผมตั๋วสุทธิวัฒน์พร้อมด้วยคุณตูนคณิษฐาครับ
ค่ะ เมื่อคืนนี้ค่ะ ตลาดหุ้น Wall Street
ครับ
ปิดทำการนะคะ เพราะว่าเนื่องในวันขอบคุณพระเจ้า แต่ว่าก็จะมีการซื้อขายเพียงครึ่งวันสำหรับการเทรดในคืนนี้ค่ะ
ครับ ใช่ครับ วันนี้นะครับวันศุกร์นะฮะแต่บ้านเราเองประเด็นเรื่องของปตทนี้ก็ร้อนเหมือนกันนะ
หุ้นบ้านเราเอง แต่ล่าสุดก็มีการชี้แจงกันเรียบร้อยแล้วว่าเป็นข่าวเท็จไม่ใช่ข่าวจริง
ครับ ใช่ ในส่วนของ PTTOR หรือว่าฝั่งของOR ปตทน้ำมันและการค้าปลีกเนี่ยนะฮะเดี๋ยววันนี้มาอัปเดตเรื่องนี้กัน วันนี้แลกเปลี่ยนกันหน่อยครับ
ค่ะ
ผ่านทาง Facebook Live ของสำนักข่าวไทยเราแชร์ผ่านเซ็ตโซเชียลมีเดียนะครับ ถ้าใครอยากติดตามบทวิเคราะห์บริษัทจดทะเบียนต่างๆ ติดตามได้ผ่านทาง settrade.com รวมทั้ง Settrade Club นะครับกับอีกหนึ่งเหตุที่ทีมข่าวของเรายังคงเกาะติดเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวมีบรรยากาศล่าสุดในพื้นที่ให้ติดตาม สามารถติดตามได้ทางหน้าจอช่อง 9 MCOT HD หมายเลข 30 นะครับ
ค่ะ
ก็คือความเคลื่อนไหวตั้งแต่ตี 4:13 นาทีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับของวันนี้ก็คือ 29 พฤศจิกายนที่เกิดเหตุโครงที่เป็นโครงเหล็กงานก่อสร้างทรุดตัวลงมาบนถนนพระราม 2 ฝั่งขาออกในช่องทางหลักนะครับใกล้กับตลาดมหาชัยเมืองใหม่จังหวัดสมุทรสาครและมีคนเสียชีวิต 2 รายเจ็บอีก 10 รายด้วยกันแล้วก็ยังมีผู้สูญหาย 3 รายตอนนี้เข้าใจว่าทางพิสูจน์หลักฐานกำลังลงพื้นที่แล้วน่าจะมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของสาเหตุแล้วก็การป้องกันเหตุต่างๆเข้ามาด้วยนะฮะแต่โซนนั้นเข้าใจว่าน่าจะรถติดมากในเช้าวันนี้
ค่ะ ซึ่งเย็นนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมมีจะลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงณที่เกิดเหตุด้วย
ครับเดี๋ยวตามประเด็นนี้กันด้วยทีมข่าวของเราเกาะติดอยู่ในพื้นที่ด้วยนะครับเดี๋ยวมีอัปเดตล่าสุดรายงานผู้ชมได้ติดตามกันขณะที่น้ำท่วมภาคใต้นี้ก็หนักจริงๆโดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่างเนี่ยนะครับโซนล่างที่เกิดน้ำท่วมแล้วก็เรื่องของผลกระทบที่ตามมานะครับมีเคสของคนเสียชีวิตก็มีเนี่ยนะฮะทั้งภาครัฐเอกชนก็ระดมความช่วยเหลือครับอย่างพื้นที่เทศบาลหาดใหญ่ครับมีการยกธงแดงสั่งอพยพคนใน
ค่ะ
โซนบริเวณนั้นทั้งหมดเนี่ยนะครับทางคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกและรัฐมนตรีกลาโหมในฐานะประธานศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบวาตภัยและดินโคลนถล่มสปช.ระบุว่านายกรัฐมนตรีมีความห่วงใยอย่างมากนะครับสั่งทุกหน่วยงานระดมความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนแล้วก็มอบหมายกองทัพออกช่วยเหลือใช้เรือท้องแบนติดเครื่องยนต์แจกจ่ายทั้งอาหารน้ำดื่มต่างๆเพื่อเข้าช่วยเหลือในพื้นที่ที่ประสบภัยอย่างหนักนะฮะก็ประชาสัมพันธ์ข้อมูลด้วยนะครับสำหรับคนที่อยู่ในพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่เทศบาลนครหาดใหญ่เนี่ยนะครับที่มีการอัปเดตสถานการณ์ในพื้นที่ด้วยนะฮะ
ค่ะแล้วก็ยังมีอีกหลายหน่วยงานนะคะที่เร่งช่วยเหลือค่ะอย่าง SMED Bank ออก 2 มาตรการด่วนช่วย SME จังหวัดภาคใต้ที่ประสบอุทกภัยค่ะพักชำระหนี้เงินต้นดอกเบี้ย 12 เดือนโดยพักชำระหนี้เงินต้นและดอกเบี้ยลูกค้าที่ได้รับผลกระทบทั้งทางตรงและทางอ้อมสูงสุด 12 เดือนนะคะแล้วก็ยังมีการเติมทุนฟื้นฟูกิจการสินเชื่อฉุกเฉินค่ะวงเงินกู้ 10% ของวงเงินเดิมขั้นต่ำ 30,000 บาทสูงสุด 200,000 บาทค่ะระยะเวลากู้ 3 ปีปลอดชำระเงินต้น 12 เดือนไม่ต้องมีหลักประกันค่ะด้านธอส.เองก็พร้อมดูแลการชำระหนี้นะคะทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยรูปแบบเดียวกับภาคเหนือค่ะผ่านหลายมาตรการในช่วงนี้ให้กับลูกหนี้ที่ประสบภัยหากเสียหายหนักไม่ต้องกังวลค่ะขอให้แก้ปัญหาฉุกเฉินไปก่อนมีเงินกู้ผ่านโครงการซื้อซ่อมสร้างกู้เงินไม่เกิน 100,000 บาทคิดดอกเบี้ย1% ในช่วง 3 ปีแรกค่ะ ด้านวิริยะประกันภัยก็สั่งเจ้าหน้าที่ติดตามแก้ปัญหานะคะนำรถสไลด์ร่วมช่วยเหลือเจ้าหน้าที่เข้าดูแลลูกค้าผู้ทำประกันภัยให้เร็วที่สุดค่ะสำหรับการเคลมในปี 6 ปีนี้นะคะมีการยอดเคลม 600,000 เคลมค่ะโดยช่วงน้ำท่วมเชียงรายวิริยะประกันภัยใช้รถสไลด์เข้าไปช่วยลากจูงรถลูกค้านำมาซ่อม 400 คันค่ะส่วนที่เชียงใหม่มีรถเสียหายถึง 800 คันยอดรวมในหลายจังหวัดนะคะรวมๆแล้วก็ 1,400 คันรวมเงินเคลมทั้งหมด 197 ล้านบาทค่ะ ด้านนายกนะคะก็จะมีการร่วมประชุมครม.สัญจรที่เชียงใหม่วันนี้ค่ะกระทรวงการคลังค่ะเสนอการแจกเงินผ่านโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ 2567 ให้กับผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปนะคะ 4 ล้านคน 10,000 บาทค่ะคนละ 10,000 บาทคาดว่า ได้โอนเงินกันก่อนตรุษจีนปีหน้านะคะส่วนเฟสต่อไปค่ะเตรียมที่จะแจกเมษายนปีหน้าขณะที่กระทรวงเกษตรเตรียมเสนอจ่ายชาวนาไร่ละ 1,000 บาทครัวเรือนละไม่เกิน 10 ไร่หรือว่าไม่เกิน 10,000 บาทต่อครัวเรือนค่ะโดยยกเลิกโครงการปุ๋ยคนละครึ่งวงเงินช่วยเหลือ 38,000 ล้านบาทนะคะกระทรวงคมนาคมเองก็เตรียมต่ออายุมาตรการค่าโดยสารสูงสุด 20 บาทสำหรับรถไฟชานเมืองสายสีแดงของการรถไฟและรถไฟฟ้าสายสีม่วงออกไปอีก 1 ปีค่ะครบกำหนด 30 พฤศจิกายนปีหน้านะคะโดยคาดว่ากรมการขนส่งทางรางจะสูญเสียรายได้ไป ต่ำกว่า 300 ล้านบาท ส่วนตำแหน่งประธานบอร์ดแบงก์ชาติที่มีการเสนอคุณกิติรัตน์ ณ ระนอง จะยังไม่เข้าสู่การพิจารณาของครม.ในครั้งนี้ เพราะว่าจะต้องมีการตรวจสอบคุณสมบัติให้ครบถ้วนก่อนค่ะ ส่วนช่วงนี้ไปติดตามสถานการณ์หุ้นทั่วโลกใน Market Update ค่ะ
ติดตาม Market Update กันนะครับในฝั่งของตลาดหุ้นสหรัฐเองปิดทำการ Thanksgiving นะครับแต่ว่าจะเปิดทำการในวันนี้ครึ่งวันเท่านั้นเองนะครับในวันศุกร์นี้นะครับแต่ว่าภาพรวมของตลาดหุ้นยุโรปเองครับสามารถปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะครับฟุตซี่ร้อยตลาดหุ้นลอนดอนบวกมา 6.47 จุดครับส่วนดัคเยอรมนีบวกมา 163.98 จุด CAC 40 ฝรั่งเศสบวกมา 36.22 จุดนะครับภาพรวมในฝั่งยุโรปครับปรับตัวขึ้นท่ามกลางการปรับตัวของหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีที่ดันตลาดขึ้นมานะครับหลังจากก่อนหน้านี้ปรับตัวย่อลงไปโดยตลาดดีดตัวขึ้นหลังจากร่วงลงมา 2 วันจากความกังวลเกี่ยวกับเรื่องการเก็บภาษีของทางสหรัฐแล้วก็ปัญหาด้านการเมืองและเศรษฐกิจของฝรั่งเศสนะครับขณะที่นักลงทุนจับตาการรายงานข้อมูลเงินเฟ้ออย่างใกล้ชิดเพื่อหาสัญญาณบ่งชี้เกี่ยวกับการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในอนาคตด้วยครับตลาดหุ้นยุโรปปิดบวกแต่ว่าบรรยากาศการซื้อขายค่อนข้างเบาบางนะครับส่วนหนึ่งฝั่งของสหรัฐปิดทำการด้วยนะครับในวันขอบคุณพระเจ้าหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีปรับตัวขึ้นเกือบ 1% มากสุดในรอบ 1 สัปดาห์ขณะที่หุ้นชิปก็ปรับตัวขึ้นนะครับหลังจากสำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานว่าการควบคุมการส่งออกชิปไปยังสหรัฐให้กับจีนนั้นอาจจะรุนแรงน้อยกว่าที่คาดไว้ครับตลาดรอเปิดเผยข้อมูลเงินเฟ้อของยูโรโซนฝรั่งเศสแล้วก็อิตาลีในวันศุกร์ที่จะถึงนี้ด้วยครับ ส่วนน้ำมันเองก็ปิดทำการเนื่องในวันขอบคุณพระเจ้านะครับดังนั้นในภาพรวมเลยมีราคาเบรนท์ให้ติดตามกันนะครับฝั่งของเบรนท์เองบวกขึ้นมา 45 เซนต์ฝั่งดูไบย่อลงไป 36 เซนต์ด้วยกันภาพรวมน้ำมันยังคงจับตาปัจจัยหลักๆครับสถานการณ์ความตึงเครียดในสงครามที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับกับทางรัสเซียยูเครนเองนะครับแต่ว่าโซนอื่นๆอย่างในโซนของฝั่งอิสราเอลกับฝ้าของฮามาสที่เลบานอนเองอันนั้นค่อนข้างชัดเจนว่าตอนนี้สถานการณ์ค่อนข้างคลี่คลายนะครับก็ทำให้ภาพรวมน้ำมันหลังจากที่มีการปรับย่อลงมาก็ฟื้นขึ้นมาได้ในส่วนของเบรนท์นะครับส่วนราคายางพารากันบ้างครับราคาอ้างอิงยางพารา FOB ยางแผ่นรมควันชั้น 3 นะครับอยู่ที่ 85 บาท 25 สตางค์ต่อกิโลกรัมบวกขึ้นมาบาท 39 สตางค์คิดเป็นเปอร์เซ็นต์บวกขึ้นมา 1.66% ด้วยกันครับ ขณะที่ราคาทองคำตลาดนิวยอร์กวันนี้ก็ปิดทำการนะครับเนื่องในวันขอบคุณพระเจ้าเช่นเดียวกันแต่ว่าราคาทองในประเทศภาพรวมวันนี้อาจจะไม่เปลี่ยนแปลงแต่เมื่อวานนี้ผันผวนนะครับปรับขึ้นลงถึง 13 ครั้งด้วยกันช่วงเช้าเนี่ยดิ่งลงตลอดเลยนะครับท้ายที่สุดปิดตลาดเลยนะครับก็ลดช่วงลบลงมาลดไป 150 บาทเมื่อวานทำให้วันนี้ไม่เปลี่ยนแปลงทองคำแท่งขายออกที่บาทละ 43,200 บาทส่วนทองรูปพรรณ 43,700 บาทต่อบาททองคำนะครับค่าเงินบาทเปิดตลาดมาเช้านี้กันบ้างครับแข็งค่าขึ้นเล็กน้อยนะครับเปิดมา 34 บาท 41 สตางค์นะครับต่อดอลลาร์31 บาท 41 สตางค์ต่อดอลลาร์แข็งค่าขึ้นเล็กน้อยแทบไม่เปลี่ยนแปลงนะครับความเคลื่อนไหวยังก็ต้องติดตามฝั่งของเงินดอลลาร์สหรัฐครับที่ถือว่ายังอยู่ในโทนอ่อนค่านะครับเนื่องจากหยุดยาว Thanksgiving ในสหรัฐด้วยนะครับแล้วก็ราคาทองคำน้ำมันก็ทยอยปรับตัวลดลงในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับส่วนสถานการณ์ค่าเงินที่ต้องจับตาก็คือเงินเยนของญี่ปุ่นนะครับเช้าวันนี้อัปเดตล่าสุดเลยครับพลิกกลับมาแข็งค่าหลุดโซน151 เยนต่อดอลลาร์นะครับเพราะว่ารอดูตัวเลขเงินเฟ้อของกรุงโตเกียวที่จะออกมาข้อมูลเศรษฐกิจหลายตัวของญี่ปุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการจ้างงานเงินเฟ้อของกรุงโตเกียวที่คาดว่าน่าจะออกมาดีกว่าที่คาดแล้วก็คาดหวังด้วยว่า BOJ นะครับมีโอกาสเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยในการประชุมเดือนธันวาคมกรุงไทย Global Markets ให้กรอบการเคลื่อนไหวอยู่ที่ 34 บาท 25 ถึง 34 บาท 45 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐครับจากเรื่องของค่าเงินครับคุณผู้ชมไปดูกันที่ตลาดหุ้นเอเชียเช้าวันนี้กันบ้างครับนิกเกอิภาพรวมปรับย่อลงนะครับช่วงเช้าลงไป 156.05 จุดลงไป 0.41% นะครับขณะที่ภาพรวมเอเชียเช้าวันนี้นะครับ sentiment เป็นไปตามฝั่งของ สหรัฐ ที่พอสหรัฐปิดทำการเนี่ยนะครับก็ทำให้บรรยากาศเนี่ยการซื้อขายค่อนข้างเบาบางนะครับแล้วก็ตลาดยังรอดูข้อมูลตัวเลขสำคัญที่ออกมาในเอเชียนอกจากข้อมูลของฝั่งญี่ปุ่นแล้วยังมีข้อมูลภาคการผลิตอุตสาหกรรมของทางฝั่งเกาหลีใต้กันด้วยนะครับโดยภาพรวมครับหลายๆตลาดปรับย่อลงมีเซี่ยงไฮ้ที่สามารถปรับตัวบวกขึ้นได้เช้าวันนี้ในเอเชียบ้านเราด้วยนะครับวันนี้จับตาไปต่อว่าทิศทางบ้านเราจะเป็นยังไงเพราะว่าปัจจัยบวกปัจจัยลบวันนี้ที่เราให้น้ำหนักกันครับฝั่งปัจจัยบวกครับท่องเที่ยวที่ลุ้นยอดนักท่องเที่ยวปี 68 แตะ 40 ล้านคนแล้วก็ยังมีเรื่องของท่องเที่ยวและการบริโภคเอกชนที่หนุนเศรษฐกิจภูมิภาคเดือนตุลาคมขยายตัวได้ดีจับตามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่จะออกมาวันนี้ในครม.สัญจรด้วยนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของธุรกิจโรงแรมโค้งสุดท้ายคึกคักรับไฮซีซั่นแต่ปัจจัยลบเรื่องของยานยนต์ครับที่ ค่อนข้างหนักเลยนะฮะดัชนีในภาคของอุตสาหกรรมรถยนต์เองก็ตกต่ำนะครับขณะเดียวกัน GDP ของไทยที่ทางเกียรตินาคินภัทรหั่นเป้าลงนะครับก็ชะลอลงต่อในปี 69 ด้วยแล้วก็น้ำท่วมใต้ที่ ภาคเหนือเราก็เพิ่งจะเสร็จสิ้นแล้วก็ทำการฟื้นฟูอยู่แต่ภาคใต้เองตอนนี้ก็ต้องส่งกำลังใจแล้วก็ส่งความช่วยเหลือไปถึงที่นั่นนี่เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับส่วนภาพรวมตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้กันหน่อยครับย่อลงไป 2.39 จุดครับมูลค่าการซื้อขายเบาบาง 35,500 กว่าล้านดัชนีอยู่ที่ 1,428.01 จุดนะครับดูรายกลุ่มจะเห็นได้ว่ามูลค่าการซื้อขายสุทธิในฝั่งของต่างชาติขายสุทธิบัญชีโบรกเกอร์บัญชีกองทุนก็ขายสุทธิแต่เป็นรายย่อยที่เข้าซื้อสุทธินะครับส่วนฝั่งของ program trading เป็นการขายสุทธิไป 2,300 กว่าล้านด้วยกันครับ5อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดเช็คกันเลยนะครับภาพรวมมาดูตัว BDMS อันดับหนึ่งเลยนะครับแต่ราคาไม่เปลี่ยนแปลง True ย่อลงไป 50 สตางค์ CPO ไม่เปลี่ยนแปลง Gulf ย่อลงไป 25 สตางค์แล้วก็ Advance บวกขึ้นมา 5 บาทวันนี้อยากให้จับตาหุ้นน้องใหม่ที่จะเข้าตลาดวันนี้ด้วยนะครับที่จะสร้างความคึกคักหรือไม่อย่างไรวันนี้จับตาไปพร้อมกันครับ
ใช่แล้วค่ะ หุ้นน้องใหม่ที่เข้าตลาดวันนี้นะคะก็คือ SNPS ค่ะ โดยตลาดหลักทรัพย์ต้อนรับบมจ. Specialty Natural Product นะคะ เข้าจดทะเบียนและเริ่มซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ค่ะ ในกลุ่มอุตสาหกรรมสินค้าอุปโภคและบริโภค หมวดของใช้ส่วนตัวและเวชภัณฑ์ ใช้ชื่อย่อในการซื้อขายหลักทรัพย์ SNPS ค่ะ ราคา IPO หุ้นละ 4 บาท 20 สตางค์ มูลค่าระดมทุน 441 ล้านบาทค่ะ มูลค่าหลักทรัพย์ณ IPO 1,701 ล้านบาท SNPS นะคะประกอบธุรกิจผลิตและจำหน่ายสารสกัดสมุนไพรมาตรฐานเพื่อใช้เป็นสารสกัดและวัตถุดิบในการผลิตเครื่องสำอางและเวชสำอาง อาหารและผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร รวมไปถึงยานะคะ แล้วก็การให้บริการที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นการรับจ้างสกัดวิจัย และพัฒนาสารสกัด รวมไปถึงการตรวจวิเคราะห์ต่างๆ ด้วยค่ะเงินที่ได้จากการระดมทุนนะคะ มีแผนที่จะไปลงทุนเพื่อพัฒนาเทคโนโลยีในการสกัดให้ได้สารสกัดสมุนไพรที่มีความบริสุทธิ์มากขึ้น รวมไปถึงลงทุนในการวิจัยพัฒนาสำหรับผลิตภัณฑ์ยาพัฒนาจากสมุนไพรและอาหารทางการแพทย์ หรือว่าอาหารที่มีวัตถุประสงค์เป็นพิเศษค่ะ แล้วก็กรณีต่างๆที่เกิดขึ้นในบริษัทจดทะเบียนตอนนี้นะคะ ทางตลาดหลักทรัพย์ไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะ โดยคุณอัสเดชคงสิริกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์ พูดถึงคดีหมอบุญวนาสินนะคะในคดีฉ้อโกงประชาชนที่สร้างความเสียหายมากกว่า 7,500 ล้านบาทค่ะ ตลาดหลักทรัพย์ได้มีการติดตามอย่างใกล้ชิด โดยได้ประสานกับกลต.ตรวจสอบ พร้อมทั้งยกระดับการสื่อสารไปยังกลุ่มนักลงทุน และพร้อมให้ข้อมูลสนับสนุนตามความจำเป็นค่ะ อย่างไรก็ตามยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยจำนวนเคสที่กระทำผิดได้ เนื่องจากต้องมีการฟ้องร้องและรวบรวมหลักฐานให้ชัดเจน เพื่อความมั่นคงของตลาดทุนโดยรวมค่ะและอีกข่าวหนึ่งอย่างที่เราคุยกันไปตั้งแต่ต้นนะคะ เรื่องของ OR นะคะ แล้วก็ปตท.ค่ะ
ครับ
DSI บอกว่าตอนนี้นะคะ การสอบสวนข้อกล่าวหาผู้บริหารปตท.และ OR เรื่องทำธุรกรรมซื้อขายไบโอดีเซล B100
อืม
กับบริษัทในเครือเนี่ยมองว่ากรณีนี้ตลาดหลักทรัพย์ก็ได้มีการติดตามข้อมูลกันอย่างใกล้ชิดจากทุกฝ่ายนะคะ
ครับ
ย้ำว่าตลาดหลักทรัพย์ค่ะมีความกังวลต่อสถานการณ์ตลาดทุนไทยอยู่ตลอดเวลาจึงพร้อมที่จะสื่อสารกับบริษัทในตลาดทุนอย่างชัดเจน
อืม
พร้อมค่ะแนะนำนะคะนักลงทุนให้ตรวจสอบและศึกษาข้อมูลอย่างครบถ้วนก่อนที่จะลงทุนค่ะ
ใช่ครับขณะที่ DSI ปตท.แล้วก็ OR ออกมาชี้แจงข่าวลือเรื่องนี้ด้วยนะครับบอกว่าไม่เป็นความจริงนะครับโดยมี ฝั่งของข่าวของทางฝั่งปตท.แล้วก็ OR ออกมาชี้แจงเนี่ยนะครับโดยระบุว่าน่าจะมีความคาดหวัง เรื่องของการทำลายชื่อเสียงโจมตีผู้บริหารและบอกด้วยว่าจะดำเนินการทางกฎหมายต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็พบด้วยว่าการเริ่มต้นเผยแพร่และแชร์เอกสารผ่านบัญชีสื่อสังคมออนไลน์เป็นบัญชีนะสัตว์ที่เรียกว่า อวตารนะครับโดยทางกลุ่มปตท.บอกมุ่งมั่นที่จะดำเนินธุรกิจอย่างโปร่งใสมีธรรมาภิบาลนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับจะดำเนินทุกวิถีทางเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของผู้ถือหุ้นของปตท.แล้วก็เชื่อว่าข่าวดังกล่าวที่เกิดขึ้นเป็นความพยายามของบุคคลที่มีเจตนาไม่สุจริตนะครับพยายามที่จะบิดเบือนข้อเท็จจริงแล้วก็มีการยื่นเรื่องให้ทางปตท.ตรวจสอบตั้งแต่ปี 66 นะครับซึ่งก็มีการตรวจสอบนะครับทั้งในส่วนของ GC OR นะครับแล้วก็ GGC ซึ่งปรากฏว่าข้อกล่าวหาดังกล่าวเนี่ยนะครับปราศจากมูลความจริงก็คือไม่เป็นความจริงนั่นเองธุรกรรม B100 เป็นการดำเนินธุรกิจที่เป็นไปตามปกติแล้วก็เพื่อประโยชน์ของทั้ง OR แล้วก็ GGC ด้วยนะครับแล้วก็บอกด้วยว่า OR เนี่ยย้ำว่าสถานการณ์นี้เนี่ยอาจจะเปิดโอกาสให้กับกลุ่มบุคคลบางกลุ่มแสวงหาผลประโยชน์ในทางที่ไม่เหมาะสมในขณะที่ผู้ถือหุ้นส่วนใหญ่เนี่ยก็เหมือนกับเจอกับผลกระทบด้านลบนั่นเองนี่เป็น statement ของทางปตท.ที่ออกมานะฮะนี่ล่าสุดเลยนะครับตั้งแต่เมื่อคืนที่ออกมาก็คือระบุวันที่
ค่ะ
28 พฤศจิกายนที่เรารับทราบกันตามข่าวที่ปรากฏในสื่อนะฮะ
อ่ะ ใช่ค่ะ ก็ยังต้องติดตามกันต่อเพราะว่าช่วงนี้ต้องยอมรับว่ามีกระแสข่าวหลายๆอย่างนะในตลาดทุนของเราเอง
ครับ ใช่ครับก็
ค่ะ
ประมวล เรื่องของข่าวต่างๆก่อนตัดสินใจลงทุนด้วยนะครับเพราะเรื่องนี้สำคัญทีนี้มาติดตามกันหน่อยครับว่าปี
อ่า ใช่ค่ะ
67 นี้หุ้นเด่นไหนที่น่าจะส่งท้ายบ้านเราน่าจะยังไปต่อได้นะครับวันนี้คุยกับทางรองกรรมการผู้จัดการบล. UOB เคเหียนประเทศไทยคุณกิตพลไพรไพศาลกิจนะครับสวัสดีครับพี่กิตครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับภาพรวมครับอยากให้โฟกัสเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่วันนี้น่าจะทราบผลออกมานะครับว่าจะกลุ่มไหนยังไงที่น่าจะได้รับประโยชน์นะครับรวมถึงส่งออกด้วยนะครับโดยภาพรวมน่าจะส่งผลบวกกับหุ้นกลุ่มไหนด้วยครับประเมินภาพรวมตลาดหุ้นวันนี้ยังไงครับพี่กิตครับ
ครับก็ต้องบอกว่าถ้าประเมินภาพรวมในช่วงเดือนสุดท้ายนะครับเราก็ยังคงมองทิศทางตลาดในทิศทางที่เป็นบวกอยู่นะครับอาจจะเห็นว่าเราลดลงมาเยอะในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ว่าโดยหลักแล้วเนี่ยมาจากผลประกอบการไตรมาส 3ที่อาจจะดูผิดคาดนะครับเพราะว่าต่ำลงเนี่ย 30% จาก quarter ที่แล้วแล้วก็ 30% จากปีก่อนนะครับอย่างไรก็ตามถ้าเรามาดูเนี่ยโมเมนตัมของหลายๆกลุ่มอุตสาหกรรมก็ยังมีแนวโน้มที่ค่อนข้างจะดีในช่วง2ไตรมาสข้างหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นท่องเที่ยวก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มทางด้านค้าปลีกหรือแม้กระทั่งกลุ่มธนาคารแล้วก็ทางด้านไฟแนนซ์ก็ดีนะครับสาเหตุที่ภาพรวมค่อนข้างจะดีเนี่ยเรามองว่ามาจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจภาครัฐนะครับซึ่งผลพลอยได้ค่าอันหนึ่งเนี่ยเป็นมาตรการในเรื่องของการที่ช่วยเหลือในเรื่องตัวดูแลในเรื่องคุณภาพลูกหนี้ด้วยนะครับอย่างเช่นการแจกเงินเนี่ยก็กลายเป็นว่าผลพลอยได้อันหนึ่งก็คือการที่คุณภาพลูกหนี้บางส่วนเนี่ยมันมีทิศทางของการปรับดีขึ้นนะครับ แล้วก็รวมไปถึงมาตรการ ขึ้นค่าแรงขั้นต่ำนะครับแล้วก็มาตรการอื่นที่ สนับสนุนแล้วก็อาจจะมีมาตรการที่เป็นของขวัญปีใหม่ในช่วงประมาณ1เดือนข้างหน้าด้วยนะครับดังนั้นเราก็มองว่าใน4กลุ่มอุตสาหกรรมที่พูดมาข้างต้นเนี่ยมีทิศทางที่ดีนะครับส่วนของ Finance กับแบงก์เองเนี่ยโดยปกติแล้วไตรมาส 4จะเป็นไตรมาสที่แย่นะครับหรือไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าในปีนี้ผมคิดว่ามีโอกาสที่มันจะเซอร์ไพรส์นะครับเพราะว่า2กลุ่มนี้ตั้งสำรองไปเยอะมากในช่วง3ไตรมาสที่ผ่านมาโอกาสที่ไตรมาสที่4จะโดนสำรองจากผู้สอบบัญชีมากๆเหมือนกันช่วงเวลาปกตินี่น่าจะค่อนข้างต่ำนะครับดังนั้นเราก็คิดว่า Finance กับแบงก์เองมีโอกาสที่เห็นเซอร์ไพรส์ของผลประกอบการไตรมาส 4ครับ
นะฮะ
ปัจจัยในประเทศหลายๆอย่างดูจะเป็นเรื่องดีแล้วปัจจัยต่างประเทศล่ะคะมีอะไรที่เราต้องเฝ้าระวังบ้างคะ
ครับรวมถึงขอหุ้นแนะนำด้วยครับพี่กิตครับ
ครับปัจจัยต่างประเทศหลักๆเนี่ยจะเห็นว่าความกังวลของตลาดก็ยังเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนโยบายการค้านะครับแล้วก็เศรษฐกิจโลกเนี่ยซึ่งอาจจะมีผลมาจากทางด้านของประธานาธิบดีทรัมป์นะครับ
ครับ
อย่างไรก็ตามผมคิดว่าภาพตัวนี้ผลกระทบต่อในฝั่งของเอเชียแล้วก็บ้านเราเนี่ยอาจจะไม่เยอะมากนักนะครับก็สำหรับภาพของในเนื่องจากเรามองไปแล้วนะครับว่ากลุ่มอุตสาหกรรมที่เราเลือกเนี่ยเราโฟกัสในประเทศเป็นหลักเพราะว่าจะมีผลกระทบจากปัจจัยต่างประเทศค่อนข้างจะน้อยแล้วก็เราเลือกกลุ่มที่มีแนวโน้มผลประกอบการที่ดีในช่วง2ไตรมาสข้างหน้านะครับก็ถ้าเป็นกลุ่มของทางด้านท่องเที่ยวเราชอบ AOT ชอบเอราวัณชอบสปานะครับถ้าเป็นทางฝั่งของทางด้านค้าปลีกเราชอบ CPO นะครับแล้วก็ธนพิริยะ TNT นะครับในกลุ่มของ Finance เราชอบ MTC ติดล้อครับแล้วก็แบบกลุ่มธนาคารพาณิชย์เราชอบ KBank นะครับซึ่งต้องบอกว่าทั้งหมดที่ผ่านมาเนี่ยถ้าลองไปเช็คแนวโน้มของการปรับประมาณการกำไรจะเห็นว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมีทิศทางของการปรับประมาณการกำไรขึ้นในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาครับดังนั้นก็โมเมนตัมผลประกอบการยังแข็งแกร่งการลดลงของราคาหุ้นเป็นโอกาสในการสะสมครับ
ครับ ก็เป็นหุ้นเด่นส่งท้ายปีนะครับรอดูจังหวะย่อตัวแล้วอาจจะหาจังหวะในการเข้าทำกำไรจากตัวหุ้นนะครับวันนี้ขอบพระคุณครับพี่กิตครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับคุณกิตพลรองกรรมการผู้จัดการบล.UOB
สวัสดีครับ
เคเฮียนประเทศไทยนะครับหุ้นแนะนำถ้าเป็นหุ้นเด่นส่งท้ายปีอาจจะจับจังหวะราคาปรับตัวย่อลงมาก็เป็นโอกาสในการเข้าลงทุนแนะนำเป็น
ค่ะ
AOT เอราวัณสปา CPO ธนพิริยะรวมถึงอย่างแบงก์ก็มี KBank ด้วย นะฮะ
ค่ะ อันนี้เป็นภาพรวมที่จะเกิดขึ้นในช่วงปลายปี
ครับ
มองเลยไปถึงปีหน้ากันหน่อยค่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้ค่ะตลาดหลักทรัพย์ก็ออกมาแถลงแผนในระยะ3ปีข้างหน้าแล้วนะคะ
ครับ เป็นแผนกลยุทธ์นะครับ
ใช่ ค่ะโดยคุณอัศเดชคงสิริกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะเปิด3กลยุทธ์ภายใต้แผนยุทธศาสตร์3ปีค่ะภายใต้แนวคิดเพื่อส่วนรวมและความเท่าเทียม Fair and Inclusive Growth นะคะมุ่งสร้างความแข็งแกร่งเข้าถึงได้ง่ายและสร้างประโยชน์แก่ทุกภาคส่วนพร้อมปรับตัวท่ามกลางความท้าทายทางเศรษฐกิจและตลาดทุนโลกค่ะกลยุทธ์ที่1ค่ะมุ่งมั่นเพื่อโอกาสการเติบโตนะคะโดยมีการริเริ่มโครงการ Jump Plus เพิ่มมูลค่าให้กับบริษัทจดทะเบียนสนับสนุน ESG เตรียมพัฒนาดัชนีใหม่ค่ะ ที่จะช่วยสะท้อนผลการดำเนินงานของบริษัทที่ประสบความสำเร็จจากโครงการ Jump Plus นี่แหละค่ะ ส่งเสริมและขยายการใช้ผลิตภัณฑ์ตลาดทุน ขยายเวลาซื้อขายผลิตภัณฑ์ที่เชื่อมโยงกับตลาดต่างประเทศ รวมไปถึงผลักดันให้ตลาดหลักทรัพย์ไทยเนี่ยเป็น listing hub นะคะ แหล่งระดมทุนเหมือนตลาดหุ้นสิงคโปร์ฮ่องกงแล้วก็กำลังศึกษาด้วยนะคะว่าจะสามารถนำสตาร์ทอัพและ SME เชื่อมต่อกับตลาดทุน โดยมีกรณีตัวอย่างในตลาดหุ้นเกาหลีค่ะหรือว่าตุรกีนะคะ โดยทำเป็นแพลตฟอร์มที่จะเป็นตัวกลางให้ผู้ประกอบการรายย่อยและนักลงทุนมาพบกันค่ะ ส่วนกลยุทธ์ที่ 2 ค่ะ ร่วมพัฒนาเพื่อความทั่วถึง Growth Together and Inclusively นะคะ โดยจะมีการสนับสนุนการทำงานของผู้ร่วมตลาดพัฒนา Bond Connect Platform เพื่อเพิ่มโอกาสให้ผู้ลงทุนเข้าถึงการลงทุนพันธบัตรรัฐบาลในตลาดแรกและตลาดรองให้ง่ายขึ้นนะคะสามารถจองซื้อพันธบัตรรัฐบาลลักษณะเดียวกันกับการจองซื้อหุ้น
ครับ
IPO แล้วก็ยังสามารถซื้อขายในตลาดรองผ่านแพลตฟอร์ม พร้อมทั้งสามารถนำไปใช้เป็นหลักประกันสำหรับการลงทุนสินทรัพย์ประเภทอื่นได้อีกด้วย ก็จะมีโครงสร้างพื้นฐานรองรับ เน้นไปที่สื่อสารเข้าถึงทั่วถึง แล้วก็สร้างความเข้าใจในประเด็นที่ผู้ลงทุนควรรู้แบบเข้าใจง่าย แล้วก็ทันสถานการณ์ แล้วก็เตือนด้วยนะคะว่าให้รู้เท่าทันมิจฉาชีพหลอกลงทุนในรูปแบบต่างๆค่ะ และอีกหนึ่งกลยุทธ์นะคะ กลยุทธ์สุดท้ายค่ะสรรสร้างคนและอนาคตค่ะ โดยกลยุทธ์นี้จะเน้นพัฒนาระบบนิเวศเพื่อการเรียนรู้ทางการเงินร่วมกับองค์กรต่างๆ สร้างคนรุ่นใหม่ที่เราเรียกกันว่า next gen นี่แหละค่ะ ทั้งผู้ลงทุนและผู้ประกอบวิชาชีพ ภาคการศึกษารวมไปถึงอินฟลูเอนเซอร์นะคะ แล้วก็จะมี Set Learnscape Platform นะคะ แพลตฟอร์มที่รองรับกระบวนการเรียนรู้แบบเฉพาะบุคคลเพื่อพัฒนาบุคลากรของบริษัทจดทะเบียนค่ะ สนับสนุนการเปลี่ยนผ่านสู่ low carbon economy ร่วมกับพันธมิตรนะคะ โดยจะมีการออกแบบ Carbon Market Platform ค่ะ ตลาดรองรับการซื้อขายคาร์บอนทั้งในภาคบังคับ แล้วก็ภาคสมัครใจมุ่งสู่ Low Carbon Economy สังคมคาร์บอนต่ำ แล้วก็ Net Zero ในปี 2593 ค่ะ ยังไม่หมดนะคะคุณผู้ชมยังมีอีกค่ะในการเตรียมพร้อมคนปรับวิถีงานตอบโจทย์อนาคตเสริมสร้างทักษะด้านดิจิทัลค่ะ โดยเฉพาะ AI โดยได้มีตลาดนำร่องไปแล้ว 20 บจ.นะคะ รวมทั้งจะพัฒนา
ครับ
Carbon Professional เฉพาะกลุ่มผู้ทวนสอบรองรับความต้องการของภาคธุรกิจ ซึ่งปัจจุบันมีอยู่เพียง 155 รายเท่านั้นค่ะ
Bond Connect Platform เนี่ยเป้าหมายก็คือ ให้สร้างโอกาส ให้กับนักลงทุนในการเข้าถึงพันธบัตร เราจะเริ่มต้นอยู่ที่พันธบัตรรัฐบาล คือเป็น savings bond นะจะมาการจับจองได้ผ่านตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย แล้วก็ซื้อขายได้ผ่านตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยโดยมีความสะดวกในอนาคตนะครับ
ก็มีการนำร่อง 20 บริษัทจดทะเบียนน่าสนใจนะครับ เดี๋ยวถ้าเรามีอัปเดตความเคลื่อนไหวนำคุณผู้ชมได้ติดตามกัน
ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวช่วงหน้ามาดูอีกหนึ่งธุรกิจหน่อยครับ ที่น่าสนใจเป็นธุรกิจที่ทำเชื้อเพลิงจากเรื่องของขยะ
อา
เทรนด์เป็นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ
น่าสนใจมากๆค่ะ
วันนี้เราพูดคุยกับทางคุณธนพรเพชรจิรพงศ์เจ้าหน้าที่วิจัยศูนย์วิจัยกสิกรไทย คุยกันเรื่องของแนวโน้มธุรกิจเชื้อเพลิงขยะกันหน่อยนะครับ สวัสดีครับคุณธนพรครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับมาเรื่องของธุรกิจเชื้อเพลิงขยะ RDF ฟังชื่อแบบนี้แล้วคนอาจจะไม่คุ้นแต่ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีส่วนที่จะทำให้อุตสาหกรรมนี้เติบโตด้วยนะฮะคุณธนพรช่วยขยายความเรื่องนี้ให้หน่อยแนวโน้มเติบโตเป็นยังไงบ้างรวมทั้งภาวะการแข่งขันเป็นยังไงครับ
ค่ะ
ก็แนวโน้มธุรกิจเชื้อเพลิงขยะ RDF นะคะ ก็มีแนวโน้มที่จะเติบโตอย่างต่อเนื่องค่ะ จากปริมาณขยะมูลฝอยที่มีการเพิ่มขึ้นทุกปีนะคะ ก็ส่งผลให้ภาครัฐเนี่ยต้องมีการผลักดันนโยบายเพื่อจัดการกับปัญหาขยะค่ะ โดยหนึ่งในนโยบายหลักก็คือการนำขยะไปผลิตเป็นพลังงานค่ะ ซึ่งวิธีนี้นะคะ ไม่เพียงช่วยลดปริมาณขยะคงค้าง แต่ก็ยังสามารถนำขยะกลับมาใช้ประโยชน์ในด้านการผลิตพลังงานอีกด้วยค่ะ
ครับ
โดยในปีหน้านะคะ คาดว่ามูลค่าตลาดเชื้อเพลิงขยะ RDF เนี่ยจะเติบโตราว 6.3% ค่ะ แตะ 1.8 พันล้านบาทค่ะ ส่วนในด้านการแข่งขันนะคะ และการปรับตัวของธุรกิจนี้นะคะ เราก็ต้องมาดูกันก่อนว่าผู้ใช้เชื้อเพลิงขยะ RDF เนี่ยมีใครบ้าง
ครับ
โดยผู้ใช้เชื้อเพลิงขยะ RDF นะคะ ก็แบ่งออกเป็น2กลุ่มค่ะ โดยกลุ่มแรกนะคะ ก็จะเป็นภาคผลิตไฟฟ้าค่ะ ซึ่งภาคผลิตไฟฟ้าเนี่ยก็ได้รับแรงผลักดันจากทางภาครัฐนะคะ ซึ่งผลักดันพลังงานขยะใน การที่จะเป็นหนึ่งในพลังงานทางเลือกค่ะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยพลังงานจากขยะนะคะ ก็ยังคงต้องแข่งขันกับพลังงานสะอาดประเภทอื่นๆ
อืม
ที่อาจจะได้รับการสนับสนุนมากกว่า เช่นพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ เนื่องจากพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยก็มีต้นทุนการผลิตไฟฟ้าต่อหน่วยที่ต่ำกว่าพลังงานจากขยะค่ะ
ครับ ทีนี้ปัจจัยเสี่ยงล่ะครับทิ้งท้ายสั้นๆว่าในธุรกิจนี้มันมีความท้าทายอะไรรออยู่ข้างหน้าด้วยครับ
ปัจจัยเสี่ยงนะคะ ประเด็นแรกก็จะมีการที่ ความต้องการของเชื้อเพลิงขยะ RDF เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับทางนโยบายของภาครัฐ
ครับ
ซึ่งก็อาจจะถ้ามีการเปลี่ยนนโยบายก็อาจจะกระทบความต้องการได้ค่ะ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็จะเป็นการที่ธุรกิจ RDF เนี่ยก็เป็นการเผาขยะก็ยังมีการที่การปล่อยคาร์บอน มาอยู่ ซึ่งก็อาจจะทำให้พลังงานจากขยะอาจถูกลดทอนบทบาทได้ในอนาคตจากข้อกำหนดสิ่งแวดล้อมที่อาจจะเข้มงวดขึ้นค่ะ
ก็เป็นภาพใหญ่ที่มีผลต่ออุตสาหกรรมนี้นะครับวันนี้ขอบพระคุณครับคุณธนพรครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับจากทางศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะครับ
ค่ะยังมีเรื่องพลังงานให้ติดตามกันอีกนะคะต้องแสดงความยินดีกับดร.จิราพรสิริคำค่ะกรรมการผู้จัดการใหญ่ EGCO Group รับรางวัล Triple E PES นะคะ Women in Power Award 2024 ที่จะมอบให้เพื่อเป็นเกียรติแก่วิศวกรและบุคคลที่มีผลงานโดดเด่นด้านไฟฟ้าและพลังงานรวมทั้งหมดปีนี้ 4 รางวัลค่ะโดยมีปลัดกระทรวงพลังงานที่เป็นผู้มอบรางวัลและก็ยังร่วมแสดงปาฐกถาพิเศษหัวข้อนโยบายและทิศทางพลังงานไทยอีกด้วยนะคะต่อกันที่กรุงเทพมหานครค่ะร่วมกับสภาอุตสาหกรรมจัดโครงการคลินิกลดนะคะลดฝุ่น PM 2.5 ครั้งที่ 6 สนับสนุนการตรวจสอบสภาพเครื่องยนต์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องโดยค่ายรถยนต์นะคะก็ร่วมใจการให้ส่วนลดค่าบำรุงรักษาเพื่อลดควันดำในศูนย์บริการทุกพื้นที่ทั่วประเทศค่ะ 1,463 แห่งนาน 6 เดือนนะคะตั้งแต่ตุลาคมไปจนถึงสิ้นกุมภาพันธ์ปีหน้าค่ะหลังจากปีที่ผ่านมาค่ะจับรถควันดำได้มากกว่า 2,000 คันจาก 200,000 คันแต่ว่าก็พบว่าการแก้ปัญหาฝุ่น PM 2.5 ก็ยังไม่ได้มากนักค่ะวิธีที่ดีที่สุดก็คือการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่และไส้กรองอากาศเครื่องยนต์โดยเฉพาะอย่างยิ่งรถยนต์ดีเซลรุ่นเก่าค่ะ และก็วันนี้นะคะมีงานมอเตอร์เอ็กซ์โปเมืองทองธานีค่ะเริ่มแล้วไปจนถึง 10 ธันวาคมงานนี้ค่ายจีนค่ายเยอรมันเปิดตัวรถใหม่อัดโปรโมชั่นกันจุกๆค่ะลดราคาหลักแสนมีทั้งรถน้ำมันรถ EV รถหรูก็ต้องรอดูกันนะคะว่าจะช่วยสร้างกำลังซื้อโค้งสุดท้ายของปลายปีนี้ได้มากน้อยแค่ไหนค่ะหลังปีนี้อุตสาหกรรมรถยนต์เรียกว่าสาหัสเลยทีเดียวนะคะปัจจัยรุมเร้าส่งผลให้ภาพรวม 9 เดือนที่ผ่านมายอดขายตกไปถึง 25% ค่ะ
ครับวันนี้หมดเวลาของนาทีลงทุนครับเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปพร้อมกันพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ